มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกนะฮะ
ค่ะ เรื่องแรก
มาดูวิธีการแก้ปัญหาสี่แยกร้อยศพ
อืม หืม
เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่อาจจะเรียกได้ว่า Thailand Only จริง
ที่นี่ที่เดียวในเมืองไทยเท่านั้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ๆใช่ครับ
ยังไงคะ
ไปกันที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะที่สี่แยกทางเข้าบ้านโพนงอยถนนท่าตูมรัตนบุรีนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตบ่อยครั้ง ถูกขนานนามว่าสี่แยกร้อยศพ
อ่า
ส่วนสัญญาณไฟกระพริบที่ติดแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะฮะ เคยเคยเห็นไหมฮะไฟกระพริบสีเหลืองๆ
ค่ะ เคยเคยเคยเออ
ชำรุดมากว่า สี่ปีแล้วนะฮะ
โอ้โห เสียไม่กว่าสี่ปี
ไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล
อ่าอ่า
ชาวบ้านใช้วิธีไหนรู้ไหมฮะ
ยังไงคะ
ร่วมกันสร้างศาลเพียงตาเพื่อช่วยปกปักรักษาชาวบ้าน
ฮะ
และก็ช่วยลดอุบัติเหตุบริเวณนี้นะฮะ
สร้างขึ้นมาเนี่ยนะ อ๋อเป็นความเชื่อเขาอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออ
ใช่ครับ ด้านแขวงการทางสุรินทร์ก็ลงพื้นที่ซ่อมแซมแล้ว พร้อมฝากเตือนชาวบ้านว่าก่อนเลี้ยวรถออกถนนใหญ่เนี่ยให้มองซ้ายมองขวาด้วย ไม่ใช่จู่ๆพรวดขึ้นไปทันที
เออ นะคะ
คือเรื่องพวกนี้นะฮะความเชื่ออย่างเดียวก็ช่วยไม่ได้นะฮะเป็นเรื่องที่
ต้องระวังตัวเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ เวลาเลี้ยวรถออกถนนใหญ่อะฮะจากถนนซอยเนี่ยคือซอยมันเล็กแล้วคนที่ขับถนนบนถนนใหญ่ใช่ความเร็วสูงนะฮะ
เออ มาอย่างรวดเร็วอ่ะ ไม่ระวังกันมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
ระวังที่ตัวเราเองดีที่สุดค่ะ
ครับผม
ค่ะของนี้นิวค่ะจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าแม่ cover ค่ะ
อื
พูดชื่อไปใครๆก็คงจะรู้จัก
ม อ่า
นั่นก็คือพลอยชมพูเคยได้ยินเสียงเธอกันไหม
อ๋อเคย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 เพื่อนเปิดออกจะบ่อยเออฮะ
เปิดให้ฟังใช่ไหมคะเธอคือพลอยชมพูค่ะหรือยานีนค่ะพารดีพารวีไวเกลค่ะ
ฮะ อืม
แหมชื่อนามสกุลก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะนั่นเธอเธอเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนั่นเองเจ้าของสถิติ
<chuckles>
สองร้อยห้าสิบ ล้านวิว
โอ้โห
เยอะมากล่าสุดค่ะกับการเป็นนางเอกหนังเรื่องเรื่องนี้คุณอยากดู
เรื่องอะไร
รุ่นพี่
มันเป็นหนังอะไรอ่ะ
หนังผี
วาย <laughs> เออ
<laughs> เป็นหนังวัยรุ่นหนังผีเอ่อที่จะเข้าฉายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ฮะ อืม
เธอบอกว่าพอมีชื่อเสียงเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไป
อืม
เช่นนอนน้อยลง
เออ
ออกกำลังกายก็น้อยลงตามไปด้วยค่ะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืม อื
นอกจากร้องเพลงแล้วก็เล่นหนังแล้วเนี่ยเธอมีความฝันอย่างหนึ่งก็คือการเป็นดีไซเนอร์
ม เออ
อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะก่อนจะฝากไปถึงวัยรุ่นว่าอย่าทำอะไรไม่ดีเพื่อให้ตัวเองดังไว
อืม
เพราะดังเร็วก็จริงค่ะแต่มันก็ดับไวเช่นกัน
เออจริงนะ
เธอบอกอย่างนั้นนะคะ
คือความดังนี่มันมีอยู่หลายประเภทแต่ถ้าดังที่ดีที่สุดคือดังอย่างยั่งยืนคือพยายามทำความดีเอาไว้เยอะๆนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ นี่แหละค่ะ
อ่าครับผม
ดีที่สุดค่ะ
มาของผมนะฮะพาไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ที่อยู่น่าจะไม่ไกลจากออฟฟิศเท่าไหร่นะฮะ
อ่ะค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่หก
อ๋อค่ะ
อยู่แถวแถวรอดออะฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าใกล้ๆกับวังสารลม
ดิฉันไปบ่อยค่ะดิฉันไปแอบส่องเด็กบ่อยๆเราเล่น
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไปดูพิพิธภัณฑ์ครับเป็น
<laughs> ไปดูพิพิธภัณฑ์ค่ะเป็นยังไงคะที่นี่
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะศึกษาพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ่า อ๋อค่ะ
ผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับมีทั้ง
มีอะไรบ้าง
หนังสือพระราชนิพนธ์ส่วนจัดแสดงการจำลองซ้อมรบเสือป่าที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิสิบสอง
โอ้โห หาดูได้ยากนะคะ
ส่วนการจัดแสดงพระปรีชาชาญด้านการทหารนะฮะ
อ่า
แล้วก็ยังมีห้องจัดแสดงเครื่องใช้ส่วนพระองค์รวมทั้งฉลองพระองค์อีกด้วยนะฮะ
ค่ะ
และส่วนจำลองห้องทรงงานของรัชกาลที่หก
อื
ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณชั้น
ม
สอง และ สาม ภายในอาคารราชวัลลภภายในหน่วยบัญชาการกำลังสำรองหรือกรมการรักษาดินแดนเดิมนะฮะแถวๆ
อ๋อน่าไปบ้างเนาะ
เยื้องๆเยื้องๆวัดพระแก้วอะฮะ
อ๋อส่วนตัวยังไม่เคยไปเลยค่ะแต่เห็นอ่านให้ฟังแล้วอยากไปมาก
ใช่ครับผม
มีหลายๆอย่างให้เราได้ได้ดูแล้วก็ได้ศึกษาประวัติของท่านกัน
โดยเฉพาะเรื่องราวของลูกเสือนะฮะที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็ลองเข้าไปศึกษากันดูครับ
ใช่ ค่ะของนินิวค่ะเราไปกันที่ประเทศจีนค่ะ
อืม
เป็นเรื่องแตกตื่นค่ะในงานมอเตอร์โชว์ที่จีน
อืม โอ้โห
จะแตกตื่นยังไงไปติดตามชมข่าวนี้ค่ะ
ครับ
เมื่อเจ้าของตำแหน่งอย่างหญิงสาวที่มีหน้าอกสวยที่สุดในจีนค่ะคุณกิตินันท์ค่ะได้เดินทางมาร่วมแสดงรถยนต์ที่นี่
อืม อืม
เธอมีชื่อว่าเจียงฉิงค่ะหญิงสาวหญิงสาว หญิงสาวชาวหนานจิงค่ะที่มีชื่อเดียวกับอดีตภรรยาอดีตภรรยาประธานเหมาเจ๋อตุง
เออ อืม
เจ้าของหน้าอกขนาด สามสิบสี่ นิ้วแล้วก็ท็อป
โอ้โห
F ซึ่งซึ่งมาหือมาเหมือนกันนะ
ตูมเลยทีเดียว
อ่าซึ่งการปรากฏตัวในงานแสดงรถยนต์ของเธอที่ฮวยอันในมณฑลเจียงซูค่ะได้กลายเป็นสีสันที่สร้างความฮือฮาได้มากมายแม้จะมีความเห็นว่าหนุ่มใหญ่หลายคนเนี่ยแสดงอาการที่เกินเลยไปมากก็ตาม
อืม
ดูสิคะจากภาพเห็นมีการอุ้มอะไรกันด้วยนะ
เออ นั่นน่ะสิฮะ
เยอะไปไหมคะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> โอเคค่ะ
ฮะ มาปิดท้ายนะฮะ เป็นเรื่องราวเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายหรือ Wi-Fi นะฮะ
อืม ทำไมคะ
โดยเฉพาะคนที่เดินทางไปที่จีนนะฮะ ก็จะมี Wi-Fi เต็มไปหมดเลย
อ่าอ่า
เกี่ยวกับภัยของสัญญาณ
จ้ะ
Wi-Fi ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทำไมอ่ะมันมันส่งผลอะไรต่อเรา
ไปดูกันเลยฮะ
ค่ะ
ทางด้านบริษัทที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยแห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้เปิดเผยผลการสำรวจอินเทอร์เน็ตไร้สายสาธารณะในประเทศจีน
ค่ะ
พบว่ามากกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสัญญาณ Wi-Fi ราว หกหมื่นแปดพัน แห่ง เช่น
อืม
สนามบิน สถานีรถไฟ และก็ห้างสรรพสินค้าของกรุงปักกิ่ง นครเซี่ยงไฮ้ และก็เมืองกวางโจวนะฮะ
ทำไมคะ
มีความเสี่ยงต่อการถูกล้วงข้อมูลส่วนตัว
ฮะ ล้วงข้อมูลเนี่ยนะ
ใช่ครับเนื่องจากว่ามีมิจฉาชีพบางกลุ่ม
ค่ะ
ได้ปลอมแปลงชื่อสัญญาณ Wi-Fi ก็คือสัญญาณ Hotspot นะฮะ
อืมอืม
ให้คล้ายกับสัญญาณ Wi-Fi ของรัฐบาลหรือผู้ประกอบการธุรกิจ
โอ้โห กล้ามาก
โดยผู้ใช้งานบางรายอาจจะถึงกับสูญเสียเงินจากบัญชีธนาคารเลยทีเดียวนะฮะ
เออ เออต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะ จริงๆไม่ใช่แค่จีนนะฮะ เมืองไทยนี่ก็ปลอมกันได้อะฮะ
บ้านเราเหรอ อืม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 
ไอ้แค่ชื่อ Hotspot ปลอมอะฮะอืม
อืมอืมอืม
ยังไงก็ต้องระวังให้ดีนะฮะ เวลาใช้ Wi-Fi สาธารณะต่างๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
อะไรที่ธุรกรรมที่สุ่มเสี่ยง
เออบางทีเราก็กลัวเหมือนกันนะจะมีอะไรรั่วไหลออกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำรายการโอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย
เออเออเออค่ะ
เสี่ยงนะ เสี่ยงเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
อันตรายค่ะ
ระวังกันนะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะคะคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ